เพราะฉะนั้นนะครับ ประเทศไทย ต่างประเทศ มีกฎหมายนะครับ มีสถานพินิจนะครับ สำหรับดัดสันดานพวกเด็กนะครับ ที่กระทำความผิด เด็กทำความผิด เด็กก็ต้องไปรับโทษไปดัดสันดานอยู่ในนั้นนะครับ ผู้ใหญ่ทำความผิด ก็ต้องไปรับโทษไปดัดสันดานอยู่ในเรือนจำนะครับ ถ้ากระทำผิดมาก ลงมือฆ่ามนุษย์ฆ่าคนไปแล้ว ซึ่งมันสำเร็จโทษไปแล้ว ก็เป็นคดีหนักหน่อยนะครับ ก็จะโดนนะครับ อาจจะโดนตัดสินประหารชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ บ้านเมืองแต่ละประเทศมีกฎหมายคุ้มครองประชาชนที่อยู่ภายในประเทศทุกคนนะครับ ไม่ยกเว้นนะครับ แม้แต่ขอทานข้างถนนนะครับ เพราะว่าขอทานข้างถนนเนี่ยบางคน เขาไม่มีบ้าน สาเหตุเพราะอาจจะ เพิ่งออกมาจากเรือนจำพ้นโทษนะครับแล้วก็มาอยู่ข้างถนนมาขอทาน เพื่อที่จะมีชีวิตใหม่แต่ส่วนมากพวกนี้จะไม่รอดนะครับ จะถูกยัดคดีความกลับเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วก็ถูกทำร้ายแล้วก็ตายอยู่ในนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว นะครับ อย่างผมเนี่ย ก็ยังมีบ้านยังมีชื่อในทะเบียนบ้าน นะครับ ซึ่งมันบ่งบอกนะครับ ว่ามีบ้านอยู่มีบ้านพักอาศัยไม่ใช่คนจรจัดไม่ใช่คนเร่ร่อน ไม่ใช่นักโทษที่เพิ่งออกมาจากเรือนไม่ใช่นักโทษที่เพิ่งออกมาจากคุกจากเรือนจำ อย่างแม่ผมไปนั่งเล่นไพ่จะมีเด็ก ไปนั่งอยู่ด้วยเห็นไหมครับ อันนั้นก็ไปนั่งประจำ นะครับพอมีรูปภาพพวกผู้ใหญ่เล่นไพ่เป็นฐานกระทำความผิดแหละ นะครับแล้วก็มีรูปภาพหลักฐาน ก็ผมก็มีประวัติ เป็นผู้ป่วยที่แม่ผม บีบบังคับเอาผมเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลจิตเวช นะครับสมเด็จเจ้าพระยาตั้งแต่ปี 2546 46 47 แล้วพอกลับมาอยู่บ้านก็ ปี 2548 49 เขาก็ให้ไปรับยา ที่โรงพยาบาล ร้อยเอ็ด โรงพยาบาลเกษตรวิสัยแผนกจิตเวช นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว พวกเนี้ยเขาจะรู้ อาณาเขตพื้นที่พวกเนี้ยเขาจะรู้ และผมก็จะโดนแกล้งนะครับ โดนปิดกั้นเรื่องหน้าที่การงานแล้วผมย้ายมาอยู่ที่เนี่ยผมก็กินยาจิตเวช แรกๆเนี่ยผมเดินเสื่องซึมเป็นผีดิบซอมบี้เลย นะครับ เดินน้ำลายย้อย เออเหลอนะครับ จนกระทั่ง ผมแอบเอายาไปทิ้งไม่กินยาแล้วก็ปรับสภาพตัวเองนะครับจนร่างกายดีขึ้นแล้วก็พยายาม ทำแล้วก็ไปเรียนกศน.จนได้วุฒิกศน.แล้วก็ไปทำงานแต่ว่าก็ไม่มีใครรับเพราะว่ามันมีการพูดปากต่อปากเด็กในหมู่บ้านเนี่ย พวกวัยรุ่นบางคนเนี่ยมันก็ลงไปทำงานที่กรุงเทพพอมันเห็นปุ๊บโอ้ยไอ้นี่แม่งเป็นผีบ้าผีบอนะ เดี๋ยว ทำงานบางทีเราทำงานดี นะครับไม่ตรงกับคำที่เขาพูดพวกมันก็จะแกล้งกันจนมีลักษณะ นะครับเหมือนอย่างที่พวกมันพูดแล้วเราก็โดนบีบให้ออกจากงานแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน นะครับนะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับพวกที่มีประวัติที่เข้าไปรักษาในโรงพยาบาลจิตเวชนะครับ ดูอย่างแบงค์เลสเตอร์นะครับ ตกอยู่ในสถานะจำยอมนะครับเขาบีบบังคับเขาทำคอนเทนต์ให้กินเป็นพวกคอนเทนต์ขยะให้กินนู่นกินนี่กินนั่น เป็นไงครับ คนมันยอม มันอยากได้เงินมันก็ทำมันไม่สามารถพูดขอความช่วยเหลือใครได้มันก็ทำ นะครับ สุดท้ายเป็นไงครับตาย อย่างผมเนี่ยผมไม่ยอมนะครับผมโดนบีบบังคับให้กินนู่นกินนี่ผมถ่ายรูปภาพหลักฐานลงโพสต์อย่างเดียวนะครับ นะ เพราะฉะนั้นมันต่างกันแต่มันจะไม่ต่างกันตรงที่ว่า ถ้าพี่น้องประชาชนที่เขาเป็นพลเมืองดีเขาไม่รับรู้ เขาไปฟังความข้างเดียวผมก็จะโดนรุมทำร้าย อยู่ตลอดไม่จบไม่สิ้น อนาคตก็จะไม่มี นะครับและดูฐานะทางบ้านผมเห็นไหมเห็นบ้านผมไหมครับ มันก็ไม่ใช่ว่าอับจนที่ว่า จะไม่สามารถหาเงิน นะครับซื้อรถให้ผมไปหาทำมาหากิน และการที่ ผมได้รถครั้งที่แล้วลงไปทำงานปี 2565 นะครับมอเตอร์ไซค์เวฟจนผมได้ต่อยอดไปซื้อมอเตอร์ไซค์อาร์ล็อก แล้วก็ ถูกพวกวัยรุ่นที่เขากินน้ำกระท่อมเขาหมั่นไส้ แล้วก็ ฟังจากรายการนู้นรายการนี้มา แล้วก็ฟังจากพวกเด็กวัยรุ่น ในแถวแถวในหมู่บ้านที่ลงไปทำงานในกรุงเทพมา ในเขตพื้นที่อนามัยเอกมัยเขตพื้นที่นู้นเขตพื้นที่นี้เขตพื้นที่นั้น แล้วก็มาขับรถเบียดเฉี่ยวชนผมทำให้รถผมถูกยึดทำให้ผมเป็นหนี้เครดิตบูโร นะครับ ก็ อันนี้เนี่ย นะฮะ ผมก็จะให้เป็นดุลพินิจของ <coughs> ผู้พิพากษาของศาลนะครับในการคิดคำนวณนะครับว่าทำไมรถผมถึงถูกยึดทำไมผมถึงขับรถเร็วทำไมผมถึงขับรถประสบอุบัติเหตุบ่อย นะครับ ก็ดูเอานะครับ อย่างรายการของพี่ตั้มผู้ก่อการดี นะครับ เรื่องนาแตแล้วก็ น้องเจ็กย้ายงาน นะครับ ก็มีการพูดว่า บอกว่า แม่เนี่ยไปเล่นไพ่เล่นการพนัน ผมว่าน้องอ่ะเขามีอาการทางจิตอ่อนๆนะครับการเล่นไพ่การเล่นการพนันเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามันไม่ธรรมดานะครับพี่ตั้มนะ พี่ตั้มฟังนะ คนติดไพ่ติดการพนัน หมดเงินกันไปเป็นล้านๆบ้านครอบครัวล้มละลาย ครอบครัวแตกแยกกันกี่ครอบครัวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ กี่คดีนะครับนะมันไม่ใช่เรื่องธรรมดา ผม แก้ไขปฏิบัติตัวเองมาตั้งแต่อายุ 20 ปีนะครับ จนกว่าจะดีได้ จนกว่าผมจะได้มีโอกาสไปทำงาน แต่ก็มาถูกนะครับ โดนลักษณะแบบนี้รุมกระทำ คำพูดปากต่อปากว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวช เป็นผู้ป่วยจิตเภท เป็นผู้ป่วยจิตประสาท ต้องกินยาห้ามขาดยา เห็นไหมครับ อนาคตพัง นะผมเลยต้องทำคลิปวิดีโอเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อ สร้างอนาคตของผมนะครับ ไม่งั้นแล้วเวลาพ่อแม่ผมตาย มันไม่มีใครหาเลี้ยงให้ผมครับ ผมต้องอยู่ยังไง ผมต้องอยู่เหมือนกับพวก คนที่อยู่ในบ้านพักคนชรา พวก เด็กกำพร้า ใครเอาอะไรมาให้ก็ต้อง ยกมือไหว้ นะครับ ซึ่ง มันไม่ใช่ ผมสามารถทำงานหาเลี้ยงชีพ ผมทำกับข้าวเป็น ผมหุงข้าวเป็นนะฮะ ผมสามารถค้าขายได้นะครับ ผมสามารถยกมือไหว้ พี่น้องประชาชนที่มาอุดหนุน ที่มาใช้จ่าย ที่มาใช้จ่ายในตลาด ที่มาซื้ออาหาร ซื้อสินค้าผม ผมสามารถยกมือไหว้ ผมสามารถส่งรอยยิ้มให้เขาได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ มันเป็นการสร้างนะครับ สร้างมิตรภาพ สร้างไมตรีที่ดี นะครับ สร้างธุรกิจ ที่มีการทำธุรกิจด้วยกัน สร้างมิตรภาพ ทางธุรกิจ เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันได้นะครับ ผมสามารถอยู่รอดได้ด้วยรอยยิ้ม ด้วยการยกมือไหว้ ด้วยการทำอาหารสะอาด ทำอาหารที่ไม่มีสารพิษเจือปน ทำอาหารที่ไม่มีเชื้อโรคเจือปน ให้พวกเขารับประทาน ให้พวกเขามีสุขภาพดีได้ นะครับ ผมสามารถถ่ายวิดีโอขั้นตอนการทำงาน การประกอบอาหารให้พวกเขาดู ผ่านทางหน้าจอมอนิเตอร์ คอมพิวเตอร์ ที่หน้าร้านได้ทุกๆวันนะครับ สินค้าผมซื้อมายังไง แกะออกมาจากถุง วิธีการทำกระบวนการทำ วิธีการก่อนการประกอบอาหารทำยังไง สะอาดไหม พี่น้องประชาชนที่มาซื้อสินค้าเขาก็สามารถเห็นผ่านจอมอนิเตอร์นั้นได้ทุกๆวัน และทุกๆวันของการ เตรียม วัตถุดิบก่อนการประกอบอาหารได้ทุกๆวันนะครับ ซึ่งมันจะเป็นวิดีโอที่ไม่ซ้ำกันนะครับ สิ่งเหล่านี้ ธุรกิจเหล่านี้มันจะอยู่รอดได้ก็ด้วยวิดีโอรูปภาพเหล่านี้นะครับ ขั้นตอนการทำเนี่ยมันถูกสุขลักษณะอนามัยไหม นะครับ มันสะอาดไหม นะครับ อันนี้คือมาตรฐานนะครับ แล้วก็เป็นรูปภาพหลัก เป็นรูปภาพหลักทางมาตรฐานทางวิชากฎหมายนะครับ ที่สามารถนำไปใช้ประกอบคดีความต่างๆได้ เมื่อเกิดปัญหาที่ร้านนะครับ พฤติกรรมการค้าขายของเรามีลักษณะยังไง ถ้าเรามีพฤติกรรมที่มีลักษณะพูดจาไม่ดีกับ พี่น้องประชาชนที่มาใช้จ่ายซื้อสินค้าที่ร้านเรา มันเกิดจากสาเหตุอะไร มันสามารถนำไปประกอบเป็นรูปภาพหลักฐานได้นะครับ ดังนั้นแล้ว นะครับ มรดกทั้งหมดนะครับ ผมต้องการ แค่รถนะครับไอรอนนะครับ นะแล้วก็อุปกรณ์ที่ติดตั้งนะครับ iPad นะครับ หรือแม้แต่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ ที่มีเลเวลสูงๆหน่อย สำหรับใช้นะครับ iPad คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับสำหรับกล้อง นะครับสำหรับถ่ายทำวิดีโอนะครับ กล้องไลฟ์สดสำหรับถ่ายทำวิดีโอการทำงานนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะต่อชีวิตผมทำให้ผมมีชีวิตอยู่ร่วมกับพี่น้องประชาชนได้อย่างปกติสุขนะครับ ไม่เดือดเนื้อร้อนใจนะครับ ไม่เกิดการอาละวาดโวยวายนะครับ นะ ทุกๆคนครับประชาชนทุกๆคนต้องการสินค้าดี นะครับ ประชาชนเวลา จ่ายเงินไปเข้าไปในร้านอาหารเพื่อที่จะไปรับประทานอาหารเขาต้องการอาหารที่สะอาดอาหารที่อร่อยถูกปากนะครับ ไม่มีใครอยากกินอาหารสกปรกไม่มีใครอยากกินอาหารที่มีสารพิษเจือปนไม่มีใครอยากกินอาหารที่มีเชื้อโรคเจือปนถูกไหมครับ ผมไม่จำเป็นต้องไปทำคอนเทนต์ให้มันสนุกเฮฮาปาร์ตี้เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเข้ามา ซื้ออาหาร ผมแค่ถ่ายทำรูปภาพวิดีโอขั้นตอน การเตรียมวัตถุดิบก่อนการประกอบอาหารแล้วก็ถ่ายทำภาพวิดีโอวิธีการประกอบอาหารเพื่อนำสู่ มือพี่น้องประชาชนที่มาจ่ายเงินมาจ่ายตลาดมาซื้อสินค้า ที่เป็นอาหาร ที่ร้านค้าผมได้นะครับนะ ธุรกิจ จะดำเนินต่อไปได้ขึ้นอยู่กับรูปภาพเหล่านี้นะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับ การทำคอนเทนต์ตลกเฮฮาปาร์ตี้หยอกล้อล้อเล่นล้อเลียนจนเกิด อุบัติเหตุบาดเจ็บกันแบบนี้มันไม่ใช่นะครับนะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะครับอธิบายมาก็เยอะ นะครับ ผมหวังว่าพี่น้องประชาชนจะเข้าใจนะครับที่ผมอธิบายแบบนี้เพราะว่า ผมก็ต้องการมีอนาคต 26 ปีแล้วนะครับนะ มันไม่ใช่เป็นระยะเวลาน้อยๆที่ ผมแก้ไขปฏิบัติตัวมานะครับ ทำไมผมถึงอยู่แต่ในบ้านทำไมผมถึงไม่ออกไปคบค้าสมาคม กับเพื่อนบ้าน ก็ผมรู้ครับอาณาเขตพื้นที่เหล่านี้มันมีพวกสารเสพติดมันมีพวกเด็กวัยรุ่น ถ้าผมไปมีสารเสพติด เข้าไปใกล้ไปพูดคุยกับเด็กวัยรุ่นที่เรา เพิ่งกลับมาอยู่บ้านแล้วเราไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรมาบ้าง เราเข้าไปคุยเกิดตำรวจมาจับเราอีกทำไง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เด็กที่มั่วสุมกินเหล้าเด็กที่มั่วสุมกินน้ำกระท่อมนะครับเด็กที่มั่วสุม ใช้สารเสพติดผิดกฎหมายชนิดยาบ้ายาม้าและยาเสพติดอื่นๆผมจะไม่เข้าใกล้ ผมถึงได้อยู่ในบ้านแต่พอเวลาอยู่ในบ้านปุ๊บคนก็จะมองกันว่า ไอ้นี่เป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าทำไมมันกักตัวกักขังอยู่คนเดียวนะครับ อย่างใน บริบทของคุณหมอที่ลงไว้ใน Google นะครับ เกี่ยวกับ วิธีการสังเกต คนที่มีอาการซึมเศร้านะ มันก็จะมีอาการเหล่านี้ลักษณะในที่เขาอธิบายลักษณะคล้ายๆกันกับผมเนี่ยที่ผมอธิบายไปนะครับ ซึ่งเขาก็จะมองว่าผมเนี่ย เริ่มมีอาการซึมเศร้านะ เริ่มมีอาการทางโรคจิตเวชนะเริ่มมีอาการทางโรคจิตเภทเริ่มมีอาการทางโรคจิตประสาท แล้วก็เข้ามาก่อกวนวุ่นวายผมอยู่อย่างเงี้ย ผมถึงได้ทำวิดีโอเหล่านี้ขึ้นเพื่ออธิบายนะครับ เพื่อที่ให้หมอได้ รับรู้เข้าใจว่า วิธีการคิดคำนวณของหมอเนี่ย ควรจะวินิจฉัยยังไงควรจะพิจารณายังไง นะครับ ไม่ใช่มาพูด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 เพื่อให้โรงพยาบาลเพื่อให้ตัวเองได้ผลประโยชน์จากการที่ มีผู้ป่วยจิตเวชเพิ่มขึ้น มีผู้ป่วยไปจ่ายค่ายารายเดือนทุกๆเดือนเพิ่มมากขึ้น แบบนี้มันใช้ไม่ได้นะครับนะ